รู้ไหมครับว่าอาวุธที่ได้รับชื่อว่าเป็นนักทำลายรถถังอย่างเจ้าบาซูก้าเนี่ยที่มาของชื่อนี้เนี่ยมันเป็นมายังไง ย้อนไปคศ 1918 พลตรี Robbie Bob Burns สมาชิกของกรมทหารนาวิกโยธินที่ 11 ของสหรัฐกำลังล่องเรือไปยังฝรั่งเศส แต่ตอนนั้นเบิร์นและก็นาวิกคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้ไปเพื่อร่วมรบครับ แต่พวกเขาไปในฐานะวงดนตรีแจ๊สของนาวิกโยธินที่เรียกกันว่า Melody Six แล้วออกทัวร์ไปทั่วยุโรปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1
At the concert is over in the Carnegie.
ในเดือนกันยายน คศ 1919 เมื่อ Melody Six กลับบ้าน พวกเขาก็โด่งดังจนหนังสือพิมพ์เนี่ยต้องเขียนบทความลงใน The Evening World ซึ่งบทความเนี่ยเล่าอวยประมาณว่า Melody Six เป็นกลุ่มศิลปินแจ๊สสุดเจ๋งในกองทัพเลย โดยในบทความเนี่ยยังมีส่วนที่พูดถึงเครื่องดนตรีแปลกๆในวงด้วย ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เบิร์นประดิษฐ์ขึ้นเอง โดยใช้ท่อแก๊ส 2 ท่อกรวยดีบุก 1 อันแล้วก็จระบีเพลาเล็กน้อย เครื่องดนตรีนี้ถูกจัดว่าเป็นแอโรโฟน เพราะใช้การขยับริมฝีปากเพื่อสร้างเสียง ซึ่งเบิร์นเนี่ยเรียกเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าบาซูก้านั่นเองครับ โดยหลังจากปลดประจำการเบิร์นก็มีชื่อเสียงมากขึ้น ในฐานะนักแสดงตลกทางวิทยุที่ชื่อรายการ Bob Burns Show ในช่วงปี 1940 และเพราะเหตุนี้เองทำให้เครื่องดนตรีอย่างบาซูก้าเนี่ยเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศ เกริ่นที่มาของชื่อแล้วเรามาพูดถึงมุมของกองทัพกันบ้างดีกว่า ในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 ขณะนั้นกองทัพสหรัฐกำลังยุ่งอยู่กับการพัฒนาอาวุธใหม่เพื่อใช้ทำลายรถถังของเยอรมันที่ได้รับการขนานนามว่าแข็งแกร่งโคตรๆจนไม่รู้จะเอาชนะยังไง คราวนี้พลเอกเลสลี่สกินเนอร์วิศวกรจรวดของกองทัพสหรัฐได้ปิ๊งไอเดียพัฒนาจรวดแบบท่อที่สามารถยิงวัตถุระเบิดที่มีลักษณะเหมือนระเบิดมือให้พุ่งไปยังเป้าหมายจากระยะปลอดภัย และหลังจากนั้นความมันก็บังเกิดครับเพราะมันมี 3 สิ่งที่เหมาะสมกันนั่นก็คือทหารหนุ่มจรวดแล้วก็ท่อยาวๆนั่นเอง หลังจากผ่านมา 2 ปีก็มีการทดสอบอาวุธชิ้นนี้ ซึ่งหลังจากมีคนเห็นเนี่ยก็พูดกันว่าอาวุธชิ้นนี้มันเหมือนกับบาซูก้าของ Bob Burns เลย ส่งผลให้มันถูกเรียกกันว่า M1 บาซูก้าและถูกส่งไปให้ทหารสหรัฐใช้กันตั้งแต่นั้นมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง ส่วนทางเยอรมันเนี่ยหลังจากยึดบาซูก้าในตูนิเซียได้ พวกเขาก็นำไปศึกษาแล้วพัฒนาบาซูก้าเวอร์ชั่นของตัวเองด้วย นั่นคือ Panzer Check หรือ Tank Terror ซึ่งเพิ่มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางท่อยิงจาก 60 มม เป็นขนาด 88 มม เพื่อให้สามารถนำจรวดต่อสู้รถถังที่เยอรมันกำลังพัฒนาอยู่แล้วเนี่ยมาดัดแปลงใช้ร่วมกันได้ง่าย โดยไม่ต้องเสียเวลาออกแบบใหม่ โดยมีระยะยิงอยู่ที่ 150 ถึง 180 เมตร และปฏิบัติการโดยพลยิงและก็พลบรรจุ ซึ่งอานุภาพเนี่ยสามารถเจาะเกราะรถถัง M4 Sherman ของสหรัฐและ T-34 ของสหภาพโซเวียตได้ง่ายๆเลย แต่จุดอ่อนของ Panzer Check เนี่ยก็คือ เมื่อยิงจรวดออกไปแล้วจะปล่อยควันออกมาเยอะมาก จนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้ตำแหน่งได้ง่าย ส่งผลให้มันไม่สามารถทำการยิงจากภายในอาคารหรือว่าบังเกอร์ได้
What's that? It's a
คราวนี้ย้อนมาที่สหรัฐในศตวรรษที่ 20 หลังจากรู้แล้วว่าบาซูก้าเนี่ยทำอะไรT-34 จากรัสเซียไม่ได้ เพราะจรวดไม่สามารถเจาะเกราะได้ พวกเขาก็ได้พัฒนา M20 Super Bazooka ขึ้นมาทำให้การต่อสู้ยังดำเนินต่อไปได้ตามแผนที่พวกเขาต้องการ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ของสหรัฐเนี่ยก็บอกว่าสาเหตุที่ซูเปอร์บาซูก้าเหนือกว่ารุ่นก่อน เพราะจรวดได้รับการพัฒนาจนสามารถเจาะเกราะได้ 2 เท่า แถมยังประกอบง่ายและปรับปรุงให้ไซส์เนี่ยใช้งานสะดวกขึ้น ความแม่นยำแล้วก็ระยะยิงเนี่ยจึงดีขึ้นตามมาด้วย โดยจรวดขนาด 88.9 มม ของซูเปอร์บาซูก้าสามารถเจาะเกราะได้ 11 นิ้ว แต่ยังไงก็ตามจากข้อมูลของพิพิธภัณฑ์กองทัพแห่งชาติในอังกฤษบอกว่าซูเปอร์บาซูก้าถูกใช้ต่อสู้กับทหารราบเป็นหลักในช่วงที่จีนเนี่ยเริ่มอัดฉีดกำลังคนเข้าสู่สงครามเวียดนาม โดยในท้ายที่สุดเนี่ยซูเปอร์บาซูก้าก็ถูกแทนที่ด้วยเครื่องยิงจรวด M72 ลอนั่นเองครับ นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลก ทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา 2 ซอย 23 หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ
따라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 다시 말하지.